สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้คลิปนี้นี่ผมจะขอมารีวิวกล้องวงจรปิดนะครับใช้ได้ทั้ง indoor แล้วก็ outdoor ในราคาที่ค่าตัวไม่ถึงพันนะครับว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะครับอันนี้ผมสั่งซื้อมาจาก Shopee นะครับสั่งซื้อมาสองตัวเพราะว่ามันเป็นราคาโปรโมชั่นสั่งซื้อสองตัวนี่มันได้ราคาลดเพิ่มได้อีกนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวดูว่าในราคาที่ค่าตัวตัวละไม่ถึงพันเนี่ยมันตกตัวละประมาณห้าร้อยกว่าบาทเนี่ยมันใช้งานได้จริงหรือเปล่ากล้องวงจรปิดตัวนี้นี่จะเป็นตัวแบรนด์ของ Smart อ่าอะไรนะ Homemall นะฮะเป็นของ Homemall โฟร์ เค นะคุณภาพของภาพ เขาบอกว่าเป็น โฟร์ เค เป็น Smart Camera นะฮะนี่มาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์นะครับจับการเคลื่อนไหวของคนได้ด้วยมีโหมดกลางคืนสามารถมีอินฟราเรดนี่มองเห็นในสภาพแสงน้อยหรือในเวลากลางคืนได้ด้วยนะครับแล้วก็จับความเคลื่อนไหวมองผ่านควบคุมผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือเราได้ด้วยนะครับมีไมค์แล้วก็มีลำโพงในตัวนะครับสามารถพูดสื่อสารได้ผ่านตัวกล้องได้เลยนะครับทีนี้ในกล่องเนี่ยที่เขาให้มานี่มีอุปกรณ์ค่อนข้างค่อนข้างครบนะครับมีตัวอะแดปเตอร์นะครับมีสายไฟอันนี้จะเป็นแบบใช้ได้ทั้ง Wi-Fi แล้วก็ผ่านสายแลนนะครับอันนี้ใช้ง่ายนะแค่เสียบปลั๊กเข้าไปก็ก็ใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็อะแดปเตอร์ตัวนี้ก็เสียบเข้ากับตัว ตัวกล้องง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับอย่างนี้แล้วก็ตัวนี้จะเป็น อ่าผ่านสายแลนนะครับจะเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตผ่านผ่านแลนก็ได้หรือว่าผ่าน Wi-Fi ก็ได้ Wi-Fi เนี่ยจะใช้ได้แค่ Wi-Fi สองจุดสี่ จี เท่านั้นนะครับถ้านอกเหนือจากนั้นไม่ได้นะครับกล้องตัวนี้ใช้ได้แค่ สองจุดสี่ จี ก็คือ Wi-Fi บ้านนะน้ำหนักนะครับถือว่าน้ำหนักเบาขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะน้ำหนักค่อนข้างเบาไม่ได้ใหญ่มากนะครับตัว body นี่ถือว่าใช้ได้นะ วัสดุนี้ถือว่าใช้ได้นะครับใช้ได้ในราคานี้นะค่าตัวก็สามารถสามารถจับต้องได้นะครับเดี๋ยวถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมปักพิกัดไว้ให้ละกันนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจำเป็นนะในยุคสมัยทุกวันเนี้ยก็คือเป็นหูเป็นตาให้เราได้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองติดตั้งก็เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูภาพนะครับว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะครับ นี่นะครับผมสั่งมาสองตัวนะเดี๋ยวตัวที่หนึ่งนี่ผมจะติดใน ในใต้เขาเรียกอะไรโรงจอดรถนะครับ ทีนี้ ทักษะที่ต้องใช้ก็คือมันจะต้องเดินไฟนิดนึงอันนี้ผมไม่ได้เดินเองนะอันนี้ผมให้พ่อเดินให้นะครับก็คือต่อปลั๊กขึ้นมานะครับเอาปลั๊กขึ้นมาใกล้ๆตรงนี้แล้วก็เจาะ รูเพื่อที่จะติดตั้งตัว กล้องวงจรปิดตัวนี้นะครับอุปกรณ์ที่เขาให้มาก็ถือว่าครบนะก็คือมีน็อตให้มีพุกให้แล้วก็มีตัวเจาะอย่างนี้ให้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะฝังตัวนี้ไปเลย วิธีการก็ง่ายๆนะเขามีขามาให้เราก็แค่สวมเข้าไปแค่นั้นเองนะครับ อย่างนี้นะครับอันนี้ก็คือฐานของมันนะครับเดี๋ยวผมจะติดตั้งเข้าไป
ขั้นตอนการติดตั้งก็ถือว่าไม่ได้ยากครับแต่ต้องอาศัยผู้อุปกรณ์เครื่องมือช่างนิดนึงเช่นสว่านเจาะและไขควง
อันนี้นี่กล้องนี้เราสามารถปรับได้นะครับจากตรงนี้เลยแต่ว่าโดยปกติกล้องมันจะหันไปหันมาได้อยู่แล้วหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะตอนนี้ฝนตกอยู่นะครับต่อไปก็คือตัวนี้ครับตัวอะแดปเตอร์นะครับ สามารถ เสียบอย่างนี้ได้เลย นะครับ แล้วก็ตัวนี้นี่เราเสียบปลั๊กอย่างนี้ได้เลยแต่ทีเนี้ยมันต้องมาเก็บ มาเก็บตัวนี้ให้มันเรียบร้อยแค่นั้นเอง ประมาณนี้อืมก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับอันนี้คือตัวที่หนึ่งนะอันนี้ตัวที่สองนะครับผมติดไว้ตรงเฉลียงหน้าบ้านนะ
การติดตั้งก็ทำเหมือนเดิมครับ เอาขากล้องสวมเข้าไปกับฐาน จัดระเบียบสายไฟ ขันสกรูให้แน่น ปรับระดับองศาของตัวกล้องในมุมที่เราต้องการ หลังจากนั้นแล้วก็แค่เสียบปลั๊กไฟเพื่อเปิดการใช้งานของตัวกล้องได้เลยครับ
โอเค อ่ะกล้องที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูภาพผ่านมือถือนะครับ อ่ะทุกคนครับตอนนี้ก็คือผมติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้สิ่งที่เราจะต้องทำสำหรับคนที่ติดตั้งกล้องวงจรปิดนะครับตอนนี้ฝนตกนะก็คือเราจะต้องโหลดแอปพลิเคชันของเขามาของแต่ละค่ายเลยนะครับส่วนค่ายนี้จะเป็น วี โอ ดู อ่านถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะก็คือตัวนี้นะครับทีนี้เราจะใช้งานเราก็ต้องกดเข้าไปในแอปมันก็จะโชว์ มันก็จะโชว์กล้องทั้งหมดที่เรามีนะครับของผมก็จะมีเฉลียงหน้าบ้านกับโรงจอดรถผมติดตั้งไว้สองที่อ่าเดี๋ยวผมจะกดให้ทุกคนได้ดูภาพนะครับเดี๋ยวให้เดี๋ยวซูมขึ้นไปข้างบนทีนี้ถ้าเราจะควบคุมกล้องเนี่ยเราก็แค่เลื่อนนะครับมันจะมีลูกศรซ้ายขวานะครับเราก็เลื่อนอ่า อย่างนั้นเลยนะครับตัวกล้องมันก็จะหมุนมันก็จะอ่าหมุนตามที่เราที่เราบังคับในสมาร์ทโฟนนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะ กล้องตัวที่สองอันนี้ผมอยู่ตรงโรงจอดรถ อ่าอันนี้ก็จะห่างอยู่ประมาณสัก สี่ถึงห้า เมตรได้เหมือนกันนะ อันนี้เราก็สามารถควบคุมควบคุมเขาเรียกอะไรควบคุมมุมภาพได้บนสมาร์ทโฟนได้ผ่านแอปพลิเคชันเหมือนกันก็จะเป็นประมาณนี้นะความคมชัดของของตัวกล้องผมว่าผมก็รับได้นะในราคาแค่ประมาณสักห้าร้อยต่อตัวนะห้าร้อยกว่าบาทนี่คือรวมทั้ง memory card เลยนะทุกคนนะ อ่าแต่ข้อเสียของเขาก็คือนะอันเนี้ยมันสามารถหมุนซ้ายขวาได้หมุนซ้ายขวาได้แต่ว่าไม่สามารถขึ้นลงได้นะทุกคนนะ ไม่สามารถขึ้นลงได้หมุนซ้ายขวาได้อย่างนี้แต่ขึ้นขึ้นบนลงต่ำไม่ได้นะครับอันนี้คือข้อเสียข้อจำกัดของเขาเลยนะครับถ้าเราอยากจะปรับระดับสูงต่ำเนี่ยเราต้องไปเราต้องไปตั้งตั้งแต่ตอนต้นตั้งแต่ตอนติดตั้งเลยนะครับ
เดี๋ยวต่อไปผมจะลอง test ทดสอบการอินเตอร์คอมหรือว่าการสนทนาแบบสองฝั่งนะครับก็คือฝั่งที่ถือสมาร์ทโฟนกับฝั่งที่อยู่หน้ากล้องนะครับเราก็ต้องเข้าผ่านแอป ของเขาอย่างนี้ก่อนนะครับก็คือเข้าไปที่ อันนี้ผมขอเลือกที่ตรงที่ที่เป็นโรงจอดรถตรงนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมให้เขาปั้นเนี่ยเขาไปประจำที่อยู่ที่โรงจอดรถแล้วนะ เดี๋ยวผมจะใช้วิธีการอินเตอร์คอมเขาปั้นครับมาประจำที่ไหนลูก ได้ยินเสียงพ่อไหมครับ อ่า ตอนนี้เสียงมันก็จะออกตรงนี้อ่าได้ยินแล้วน้องน้องตอบมาแล้วนะครับอันนี้ก็คือเป็นการสื่อสารแบบอินเตอร์คอมนะก็คือการแค่กดโทรเข้าโทรออกตรงนี้อีกมันจะเป็นสัญลักษณ์คล้ายๆโทรเข้าโทรออกเหมือนมือถือเลยนะครับเราก็แค่ <laughs> แล้วก็แค่กดตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์สีแดง ฮัลโหล ตอบหน่อยจ้า อ่า ทุกคนได้ยินไหมครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ อันนี้ก็คือการอินเตอร์คอมนะครับ ก็คือการสื่อสารกันสองทาง อืม ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ทีนี้ให้ทุกคนดูคุณภาพของตัวไฟล์วิดีโอกันนะครับ ทั้งภาพและเสียงนี่ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะ ในเวลากลางวันหรือในระดับที่แสงเพียงพอนี่ตัวกล้องถือว่าทำงานได้ค่อนข้างดีทีเดียวเลยนะครับ และมันสามารถตั้งค่าให้กล้องเนี่ยเคลื่อนที่ตามความเคลื่อนไหวของวัตถุได้ด้วยนะครับ ส่วนของผมนี่ผมตั้งค่าให้มันจับตามคน ดังนั้นพอมีคนเคลื่อนที่หรือเดินผ่านตัวเซ็นเซอร์ ตัวกล้องก็จะเคลื่อนที่จับภาพตามไปด้วย อันนี้ขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละคนเลยนะครับ เพราะว่ามันสามารถตั้งค่าได้ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมค่อนข้างที่จะประทับใจ ในเวลากลางคืนตัวเซ็นเซอร์จะเริ่มทำงาน คือถ้ามีคนเดินผ่านนี่มันจะส่องไฟใส่ทันที โดยกลางคืนนี้กล้องจะบันทึกภาพเป็นขาวดำ พอมีคนเดินผ่านเซ็นเซอร์มันจะส่องไฟใส่และทำให้ภาพดูคมชัดมีสีสันมากขึ้น อันนี้ถือว่าดีนะ มีประโยชน์ ก็น่าจะพอป้องปรามภัยได้ แต่บางทีก็แอบตกใจตัวเองเหมือนกันเวลาเดินผ่านนะครับ ทีนี้ให้ทุกคนดูคุณภาพของตัวไฟล์วิดีโอในเวลากลางคืนนะครับ อันนี้ก็คือเวลาประมาณสักเที่ยงคืน สามสิบเอ็ด อ่ะ คุณภาพของไฟล์ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็ถือว่าคมชัดใช้ได้ครับ ทั้งไฟล์ภาพและเสียงนี่ก็ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ฟังก์ชันทั้งหมดที่พูดมานี้สามารถเข้าไปปรับตั้งค่าได้ตามความต้องการของแต่ละคนได้เลยนะครับ
อ่ะอันนี้ก็คือเป็นการรีวิวสินค้าโดยรวมนะครับ แล้วก็ข้อดีมันก็ถือว่าใช้งานได้นะทุกคนนะ ใช้งานได้เหมาะสมกับราคานะ เพราะว่าตัวหนึ่งประมาณ ห้าร้อยกว่าบาทเองนะครับ ผมซื้อมา สองตัวก็พันหน่อยๆ พร้อม Memory Card ด้วยนะครับ ภาพถือว่าใช้ได้นะ ภาพชัดเจนเขาบอกว่า โฟร์ เค แต่ว่าเท่าที่ดูก็ไม่ถึงกับขนาด โฟร์ เค นะ แต่ว่าก็สามารถใช้งานได้อย่างที่บอกครับ ข้อเสียของมันก็คือมันไม่สามารถปรับลงสูงต่ำได้ ฉะนั้นใครที่จะเอาจะเอาภาพมุมสูงมุมต่ำเราต้องไปไปตั้งค่าตั้งแต่ตอนเราที่เราติดตั้งกล้องนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ ซ้ายขวาเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบ องศาโดยประมาณนะครับ ตัวลำโพงเวลาเราจะสื่อสาร ก็ได้ยินนะได้ยินถ้าอยู่ใกล้นะครับ อยู่ใกล้มากก็ก็จะสื่อสารกันได้ แต่ว่าถ้าอยู่ในระยะที่แบบไกลๆก็อาจจะไม่ค่อยได้ยินนะ แต่ว่าก็สามารถสื่อสารได้แหละ ถือว่าใช้ได้ มีระบบติดตามการเคลื่อนไหวของของวัตถุอะไรประมาณนี้นะ ถือว่าใช้ได้นะในราคาประมาณนี้ นะครับ มี เซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์อินฟราเรด แล้วก็สามารถมองเห็นในที่แสงน้อยหรือในที่มืดนะครับก็ถือว่าใช้ได้เดี๋ยวถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะปักพิกัดไว้ให้นะ ก็สามารถเอามาใช้งานได้นะ บอกได้เลยว่าใช้งานได้อ่ะโอเค คลิปนี้ก็ขอรีวิวประมาณนี้นะครับ ก็ใครสนใจก็ไปหาเลือกซื้อกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ